สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้ วันที่ 3 กันยายนนะครับวันนี้ เป็นวัน เสาร์นะครับเสาร์ที่ 3 กันยายนก็เป็นโอกาสที่เราจะคิดถึง พระศาสนจักรให้เราระลึกถึงนักบุญเกรโกรี พระสันตะปาปานะครับเป็นนักปราชญ์พระศาสนจักรท่านมีชีวิตอยู่ในระหว่างคริสต์ศักราชที่540 ถึง 604 นะครับก็อยู่ ระหว่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นวันระลึกถึงท่านนะครับเรามาดูประวัติของท่านนิดหนึ่งนะครับก็บอกว่านักบุญเกรโกรีองค์ใหญ่เป็นบุคคลที่น่าพิศวงจริงๆเป็นบุคคลที่มีบุคลิกภาพน่าเกรงขามในเวลาเดียวกันก็มีนิสัยที่น่ารักด้วยตัวพระองค์เองนั้นยิ่งใหญ่กว่าผลงานอันน่าพิศวงของพระองค์ซะอีก แม้ว่าจะต้องถูกเนรเทศและป่วยไข้ไม่สบายอยู่บ่อยๆแต่เป็นเพราะความใจกว้างและมีจิตอารมณ์เยี่ยงคริสตชนนั้นทำให้พระองค์สามารถสู้ทนกับทุกสิ่งทุกอย่าง นักบุญเกรโกรีองค์ใหญ่นี้เกิดประมาณค.ศ.ที่ 540 ในครอบครัวของสมาชิกวุฒิสภาตระกูล อานิชี ครั้งแรกพระองค์ได้รับเลือกให้เป็นข้าหลวงของกรุงโรมต่อมาได้สมัครมาใช้ชีวิตแบบฤาษีด้วยเหตุผลที่รักชีวิตการเพ่งฌานอย่างที่สุดโดยชอบรำพึงถึงธรรมล้ำลึกต่างๆของพระเจ้าจากการอ่านพระคัมภีร์พระองค์ได้อยู่ที่กรุงคอนสแตนติโนเปิลเป็นผู้แทนของ <coughs> องค์สมเด็จพระสันตะปาปานานถึง 6 ปี โดยเจริญชีวิตเป็นฤาษีอยู่ในราชสำนักและได้กลับมาที่กรุงโรมและได้รับเลือกให้เป็นพระสันตะปาปาองค์ที่ 64 เมื่อวันที่ 3 กันยายน ค.ศ. 590 พระสันตะปาปาเกรโกรีองค์ใหญ่ได้แสดงให้เห็นว่าพระองค์เป็นคนที่ทำงานจริงๆพระองค์ได้รับการขนานนามว่าเป็นชาวโรมันคนสุดท้ายเป็นนักปกครองที่มองการไกลและเต็มไปด้วยพลังพระองค์ได้พยายามเอาใจใส่สนองความต้องการของทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางสังคมก็ดีหรือทางการเมืองก็ดีพลางให้ความช่วยเหลือและความคุ้มครองและเป็นต้นเกี่ยวกับปัญหาภายในต่างๆของศาสนจักรสากลพระองค์ได้ทรงทำสนธิสัญญากับประเทศเยอรมนีสเปน กาเลียหรือว่าประเทศฝรั่งเศส แอฟริกา และอาณาจักรไบซินทีน พระองค์ได้เอาธุระช่วยเหลือประเทศอิตาลีเป็นพิเศษคราวที่เกิดข้าวยากหมากแพงเกิดโรคระบาดน้ำท่วมพระองค์ได้ส่งคณะธรรมทูต ในประเทศไปประเทศอังกฤษและได้จัดวางระเบียบใหม่เกี่ยวกับพิธีกรรมโรมัน ได้พยายามรวบรวมหนังสือพิธีกรรมเก่าๆและได้จัดพิมพ์ขึ้นใหม่ได้จัดการแต่งบทเพลงทางพิธีกรรมขึ้นใหม่ให้เหมาะสมยิ่งขึ้นที่เราเรียกว่าบทเพลงเกรโกเรียน พระสันตะปาปาเกรโกรีนั้น เป็นนักเพ่งฌานที่มีแบบฉบับของตนเองและทุกวันนี้เราได้ค้นพบว่าพระองค์เป็นนักเทววิทยามากขึ้นกว่าแต่ก่อน เมื่อเราได้มีโอกาสสัมผัสหรืออ่านบทความต่างๆของพระองค์พระองค์ มีอิทธิพลอย่างมากทีเดียวต่อชีวิตภายในของคนในสมัยกลาง พระองค์เป็นหนึ่งในจำนวน4นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ของพระศาสนจักรตะวันตกหรือศาสนจักรละติน พระองค์ได้พูดและได้เขียนหนังสือไว้มากมายเกี่ยวกับธรรมล้ำลึกแห่งพระวาจาพระเจ้า และก็พระสังคายนาวาติกันที่สองได้เน้นถึงความรับผิดชอบของพระสังฆราชทุกองค์ในฐานะที่เป็นประธานในพิธีกรรม ของประชาสมรุษนะครับนี่ก็เป็น คร่าวๆเกี่ยวกับประวัติของท่านนักบุญเกรโกรีพระสันตะปาปาองค์ที่64นะครับ จะสังเกตดูท่านเป็นนักปราชญ์พระศาสนจักรก็มีข้อคิดข้อเขียนอะไรต่างๆที่เกิดมาจากท่านนั้นมากมายนะและสำคัญที่เป็นมรดกตกทอดต่อมาจนถึงปัจจุบันเลยก็คือ ได้ให้พระศาสนจักรนั้นแต่งบทเพลงร้องสรรเสริญพระเจ้า ที่เรารู้จักกันดีว่าเป็นบทเพลงเกรโกเรียนก็มาจากชื่อของท่านนั่นแหละว่า บุญเกรโกรีก็เป็นบทเพลงเกรโกเรียนซึ่งเราได้ยินบ่อยๆเมื่อก่อนนี้เราจะร้องกันใน มิสซา จะเป็นมิสซาธรรมดาหรือว่าก่อนสังฆนาวาติกันเนี่ยเราก็ร้องในประเทศไทยเราก็ร้องมิสซาผู้ตายเนี่ยนะก็มีบทเพลงเกรโกเรียนก็มีอยู่นะจะเป็นบท ที่เป็นภาษาลาตินแล้วก็ร้องบทเรควีเอมบทอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เกิดขึ้นในสมัยนั้นแล้วก็เป็นอะไรที่ เป็นที่นิยมและผู้คนก็เลียนแบบมากมายในการ ประพฤติการเพ่งฌานหรือว่าการสวดภาวนาคือการเพ่งฌานก็คือการลำพึงภาวนาอย่างลึกซึ้งในพระเป็นเจ้า ใช่ไหมซึ่งก็เป็นการภาวนาระหว่างผู้นั้นกับพระเป็นเจ้า อยู่ในที่สงัดเงียบสงบแล้วก็ มีสมาธิ มีความรู้สึกสัมผัสได้ถึงพระเป็นเจ้านะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเรา จะต้องทำอะไรบ้าง จากประวัติของท่านนี้ สิ่งแรกเลยก็คือหนึ่งคือเราต้อง มีความเข้าใจแล้วก็นอบน้อมเชื่อฟังพระศาสนจักรพระศาสนจักรก็คือมีผู้นำมีพระสันตะปาปามีพระสังฆราชมีพระสงฆ์ อะไรต่างๆเนี่ยที่คอยแนะนำเราก็ต้องเชื่อฟังตรงนี้นะเราต้องร่วมมือเพื่อช่วยเหลือสนับสนุนกันให้เกิดความยุติธรรมและความเมตตาความรักในโลกนี้ และที่สุดแล้วเราก็ต้อง ขอท่านนักบุญเกรโกรีนี้ได้ สอนพวกเราให้มีจิตสำนึกรับผิดชอบในเรื่องราวต่างๆจะเป็นทางสังคมทางการเมือง ทางสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันก็ตามแล้วก็ขอให้ชีวิตภายในคือชีวิตของเรากับพระเป็นเจ้าได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยพิธีกรรมต่างๆจะเป็นบูชาขอบพระคุณจะเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ก็ตามนะครับนี่เป็นสิ่งที่ เราได้ในวันนี้จากการประวัติอ่านประวัติของท่านนักบุญเกรโกรีก็ขอเราทุกคนนะครับจะได้ใช้ชีวิตของเราอย่างดี ดังคำสอนของท่านเนี่ยให้เราได้รู้จักที่จะ เป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าหนึ่งเดียวกับเพื่อนพี่น้องที่อยู่ในโลกนี้ด้วยความรักด้วยความเอาใจใส่นะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด